ขอเรียนเชิญนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการ ได้เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีได้ชมเทศกาลนะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลอัตประวัติของท่านพระอาจารย์อุดลวันนี้นะครับ
กิจกรรมในงานประกอบด้วยการแข่งขันกลองเส็ง การประกอบพิธีบูชาครู ประเพณีไหว้ครู ประจำปี 2565 ครั้งที่ 18 ของเหล่าศิษย์สานุศิษย์ อาจารย์อุดลอัคคธรรมโม การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนตลอด ทั้งพี่น้องชาวอำเภอร่องคำศิษย์สานุศิษย์ของพระอาจารย์อุดลอัคคธรรมโม ขอบคุณสาธุชนชาวอำเภอร่องคำทุกท่านที่มีส่วนทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกรุณากล่าวเปิดงานสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่น่าดีใจนะครับว่าพอเข้ามาบรรยากาศในวัดนะครับเป็นบรรยากาศวัดแบบอีสานจริงๆนะก็คือเดี๋ยวนี้วัดเนี่ยจะมี อยู่สองแบบ หนึ่งวัดที่ เป็นแบบ อีสานเรานะก็คือเป็นศิลปะวัฒนธรรมให้คนในชุมชนได้เข้ามาสืบสาน นะครับ วิถีชีวิตนะครับโดยเฉพาะ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของ ชุมชนนะวัด แห่งนี้นะครับวัดป่าดงเมืองนี้เป็นวัดที่ เป็นวัดอีสานจริงๆนะครับเป็นวัดที่รวบรวมทั้งศิลปะวัฒนธรรมทั้งองค์ความรู้ นะครับแล้วก็เป็นที่ รวมศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธนะครับมารวมอยู่ด้วยกันนะครับนี่ก็คือเป็นวัด ของคนอีสานอย่างแท้จริงนะครับส่วนนี้ดีใจอีกประการหนึ่งก็คือ ได้รับทราบว่าเราจะมีการไหว้ครูนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือช่างนะครับวิชาช่างนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เขาจะไหว้ครูก่อนที่จะทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นในสองกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่น่ายกย่องนะครับที่ยัง ยึดถือ ความกตัญญูนะครับในการไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนที่จะทำงานหรือก่อนที่จะปฏิบัติงานนะครับก็อยากให้ ทุกท่านได้ ยกย่องชมเชยในสองกลุ่มนี้นะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์อดุลอัคคธรรมโมที่ได้ เมตตาเป็นหลักให้กับทั้งกลุ่มงานศิลปินกลุ่มงานช่างฝีมือนะครับ แล้วก็ ขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานนะครับรวมทั้งพี่น้องชาวอำเภอร่องคำที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของเรานะครับ แล้วก็ขอให้การจัดงานในวันนี้ บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ทำรงรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงามของชาวอำเภอร่องคำอยู่ตลอดไปแล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยของท่านอาจารย์อดุลอัคคธรรมโมนะครับเจ้าปู่กุดลิงตลอดจน สิ่งที่ท่านเคารพนับถือจงอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ร่วมงานทุกท่าน ประสบโชคดีตลอดไปกระผมขอเปิดงานสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเส็งกลองอำเภอร่องคำณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านขัตติยาชัยมณีนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นสัญลักษณ์เชิงการเปิดงานภูมิปัญญาท้องถิ่นเส็งกองแหล่งเรียนรู้มรดกภูมิปัญญาทางน่ารักนะครับ ช่าง ศิลปะนะครับหาได้ยากนะครับ พี่น้องหลายท่านมีโอกาส ได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลาย ๆท่านนะครับที่เห็นเมนหัสดีลิงนะครับก็เป็นฝีมือ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์ทำอยู่ตลอดเวลาก็คือกองเสง ช่างใหญ่นะนี่ไม่ใช่ช่างเล็กนะ
ของท่านพระอาจารย์อุดลพร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์นะครับ
พระอาจารย์นี่จะทำตั้งแต่เริ่ม ขึ้นรูปเลยเริ่มขึ้นรูปก็ทำได้ก็ทำแล้วก็ถือว่าเป็นช่างที่ ไม่ใช่เป็นช่างเป็น ไม่มีน้อยนะช่างจะหมดแล้วนะที่
ตัวใหญ่เอาไม้เลยอาจารย์
แต่ง ที่แต่งกลองไว้
ตัวใหญ่เอาไม้เลย
ไม้ประดู่กับไม้มหาดอันนี้ไม้หาดนี่ไม้
อุดรสร้างพายสารลานเทือม เลื่อนเลื่อนงัวบักเถิกกินหญ้าฝ่ายอีสาน
ขณะนี้ท่าน
นาคราชของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ประธานนะครับ
ลวดลายที่สลักลงในแผ่น
ของท่านพระอาจารย์อุดลซึ่งเป็นเทศกาลอัตประวัติรวมถึงผลงานนะครับ
หิน การเป็นช่างกลองนี่จะต้องแม่นท่านคำว่าแม่นหมายความไม้นี่ถ้าเราออกแล้วมันเอาเข้าไปไม่ได้
วันนี้ทางวัฒนธรรมจังหวัดเองนะครับ ก็อาจจะได้ไปต่อยอดในเรื่องของ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาเสียงกลองเราดูแล้วเราจะต้องแม่นท่านอาจารย์เกสร
ทางด้านวัฒนธรรมภูมิปัญญา
ไม่แม่นไม่ได้เอาออกแล้วมันเอาเข้าไม่ได้
ค่ะ
เป็นแล้วได้แล้ว อันนี้เป็นเมนนกที่พระราชทานเพลิงศพ ท่านพระธรรมมงคลรังสีวัดโพชัย หนองคายวัดพระไสย วัดพระไสยท่านจำกัดจำเกณฑ์เลยว่าไม่ต้องไปเอาช่างอื่น
สำหรับชุดการแสดงนี้เป็นชุดการแสดงในชื่อชุดนาคเล่นน้ำหรือคะเนงมารด้วยนะครับ คะเนงมารนี่ เขาบอกว่าเป็นภาษาโบราณคะเนงนี่แปลว่าสยบมาร โดยคณะลูกศิษย์นะครับจากจังหวัดสกลนคร ได้นำมาถวายท่านพระอาจารย์อุดล
แล้วก็พุทธศาสนิกชน อำเภอร่องคำนะครับ
นัทธายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา วิสุงวิสุงรักนัทธายะ ติส
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจ
มีปัญญาญาณส่องสัตว์เห็นแจ้ง ย่อแถลงคุณควรเก่าไขคดีในโลกลุ่มมาโผดภายชนผู้นางอยู่นี่ให้หายห่อนใจแจ้งจางกระสันแน่ท้อนผู้กาเอ่ย อานิมนต์ว่าตามงามใสสุด แต่เมืองเฮานี่ ราศีกัง สมภารพระเจ้าเลียม บาปแต่น้อย